สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา เอ่ม ล้างหวีค่ะ
ขั้นตอนแรก
เอาเส้นผมออกค่ะ
ขั้นตอนที่สอง อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
ล้างหวีกำลังขัดหวีค่ะ
ใช้อะไรขัดคะ
ยาสีฟันที่ไม่ใช้แล้วค่ะ
แปรง
แปรงสีฟัน
ใช้สบู่ล้างใช่ไหมคะ
แช่ไว้ค่ะ วิธีที่สาม
นี่ขั้นตอนที่สี่ใช่ไหมคะ
จริงๆมีแค่สามค่ะ
อ๋อขั้นตอนที่สี่จบแล้วก็ล้างใช่ไหม ล้างแล้วทำไงต่อเอาไปตากป่ะ
เอามาเช็ดสิคะ
ขั้นตอนสุดท้ายคือ เช็ดหวีใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปวลิสาลอกกระจับค่ะ สะอาดแล้วนะคะ